สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกห้า เนาะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่การ วิเคราะห์ตัวเลขออกมาแค่นั้นเนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ สาม ตัวรองก็คือ หก กับ สอง นะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า สามก็สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม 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 เจ็ด สาม เก้า เน้นรูดตัวเด่นแล้วนะ ตัวรองก็ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก เก้า มี หก แปด หก เก้า ด้วยนะ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด สามตัวก็ สาม หก ศูนย์ หก เก้า สาม เก้า สอง หก สอง ห้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สาม เก้า ห้า นะคะ จับคู่ก็ เก้า สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า หก หก เก้า สาม สอง สอง สาม สาม หก หก สาม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าไม่มาเลขหามนี้เราก็จะได้สามตัวตรงๆอยู่เนาะ แต่ก็ยังดีได้สามหกหกสามอยู่เนาะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีเข้าสามตัวตรงๆเนอะอย่าลืม จับ สี่ตัวนี้นะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราจับให้นะคะ ก็สองเก้าสาม สองเก้าหก สามสองหก หกสามสองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อหกเก้าหนึ่งอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ